สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เมาส์
สวัสดีครับน้องกุ้ง วันนี้ครับเราอยู่กันที่รามอินทรากมเจ็ดเป็นพอเพียง
ค่ะ
วายพีพี Auto นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เราจะมาดู
รถนะคะ Toyota Revo สองจุดแปด กระบะคอก
กระบะคอกครับผมที่สำคัญเป็น
ค่ะ
สองจุดแปด นะครับและที่สำคัญกว่านั้นอีกคือมีเพลาลอยมาแล้วครับตัวนี้
ค่ะ จัดเต็ม
จัดเต็มๆเลย
ไม่ว่าจะเป็นแหนบ
แนวเป็นตับๆโช้คห้าตัวนะครับ
ค่ะ อ่า โช้คห้าตัวนะคะแต่งรออีก
อืม อ่าแต่งหล่อด้วยล้อแม็กนะครับเป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ
ค่ะ
ใส่ให้เต็มๆไปเลยนะครับ
ค่ะ
ลูกค้า
พร้อมบรรทุกพร้อมวิ่งเลยนะคะพี่เมาส์
พร้อมบรรทุกตัวนี้นะครับน้องกุ้งขออภัยนะตัวนี้นะครับวิ่งมาแค่
ค่ะ
หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเท่านั้นเอง
โอ้แสนสี่ไมล์วิ่งน้อยนะพี่เมาส์
ปี สองพันสิบแปด นะครับวิ่งมาแค่แสนต้นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วสภาพรถนะครับ เดิมไม่มีชนนะครับ ทั้งหน้าและหลังและตัวรถและชัสซีอ่า
ได้รถสวยแน่นอนว่างั้นเถอะซื้อรถที่เรา
ครับ ถูกต้อง
นะคะ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับคุณกุ้ง
ราคาของเรานะคะ คันนี้อยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะถือว่าคุ้มมากๆค่ะนะคะ
ถูกต้องครับ
พี่เมาส์ราคานี้เพราะว่าได้ได้ทุกอย่างเลย
ครับผม ใช่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับ
เก้าพัน บาท
ได้ทั้งเพลาลอย ได้ทั้งแม็ก และยางใหม่ด้วยนะคุณกุ้ง
อ่าใช่แล้วค่ะที่สำคัญนะคะ
เอฟ
พี่เมาส์คันนี้จองเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะ
ตอนนี้โปรโมชั่นจอง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเดินตลาดนัดซื้อกางเกงได้ตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ
จองรถได้แล้วนะฮะ
<laughs>
ตัวนี้โปรนะครับ
จองรถได้นี่นะได้รีโวขับ
เดี๋ยวที่สำคัญช่วงท้ายนะคุณกุ้ง
ค่ะ
เราจะมีอะไรแถมมีอะไรฟรีบ้าง เดี๋ยวเราจะมาบอกช่วงท้ายลูกค้าได้เต็มๆแน่ๆครับ
อ่า คอยติดตามกันนะคะเดี๋ยวตัวนี้ตอนนี้เราจะพามาชมรถรอบคันกันก่อน
อ่ามาชมความสดสวยของ
ใช่แล้ว
เขานะครับเจ้า
มาเลยค่ะนะคะเริ่มจากกระจังหน้าก่อนเลยค่ะ
สองจุดแปด มาเลยครับ
พี่เมาส์กระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นได้เป็นตัวใหม่หมดเรียบร้อยนะคะ เป็นโครเมียมทั้งหมดเลยนะคะ
ครับผม
ไฟหน้าก็ไฟหน้าฮาโลเจน ตัวไฟไม่มีรอยขีดข่วนอะไรทั้งสิ้นนะคะ พี่เมาส์
ต้องครับไฟใสแจ๋ว
ใสกริบเลย
รับประกันว่าไม่ได้ขัดแน่ๆนะครับ
อ่า
สภาพนี้มาจากเจ้าของเก่านะครับเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันนะครับ
โอเค
ว่ารถมีโดนมาบ้างหรือเปล่า ตะเข็บหัวน็อตเดิมนะครับ รถไม่มีการแก้คานหรือทำสีมาแต่อย่างใดนะครับ ดูได้เลยนะครับ
อันนี้ใช่ไหมคะ เดิมๆนะคะ นี่ค่ะสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ ตัว L นะ มี มี L มี R นะ คือนะคานเดิมนะคะ ลูกค้า เนี่ยค่ะ ตัวอักษรนะ ถ้าหายไปนี่คือไม่เดิมนะ สติกเกอร์โตโยต้าอะไรยังอยู่ครบนะคะ อ่า แผ่นเพจนะคะที่สำคัญนะคะ
แผ่นเพจ
ตัวนี้แผ่นเพจคือหัวใจหลักสำคัญของ
หัวใจหลักสำคัญของรถนะครับ
ของรถเลยค่ะ ถ้าหายไปนี่คือจัดไฟแนนซ์ไม่ได้เลยนะใช่แล้ว
อ่า ใช่อ่าคุณกุ้งครับ ปีสิบแปดแท้เราดูตรงไหนครับ
ปีสิบแปดแท้เหรอคะ ดูจากตรงนี้ค่ะพี่เมาส์ดูจากแผ่นเพจเนี่ยค่ะ
แผ่นเพจนะครับ ตัวด้านล่างนะครับ เขาจะบอกว่าเป็นรุ่นปี
เนี่ยค่ะ
สองพันสิบแปด
อ่า
นะครับ
ตัวนี้บ่งบอกทั้งหมดเลยค่ะ
ใช่ครับ ทั้งตัวเลข
รู้ว่าเป็นรุ่นไหนอะไร
เลขตัวรถหรือก็จะบอกที่แผ่นเพจเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะถัด ใช่ค่ะ อ่า ถัดมาค่ะ จะเป็นในส่วนของล้อค่ะ ตัวนี้ เราแต่งให้แบบหล่อๆแล้วเนาะพี่เมาส์เนาะเป็น
ใช่ครับขอบสิบแปดครับขอบสิบแปด
ล้อแม็กขอบสิบแปด
แม็กเวลนะครับสติกเกอร์ยังไม่แกะนะครับ
อืม ยางนี่คือ
ยางใหม่เลยนะครับ
ดอกครบดอกเต็ม
อ่ายางปีใหม่เลยยางของใหม่เราใส่ให้พร้อมนะครับแม็กก็ใหม่นะครับ
โอเค ค่ะมาในส่วนของกระจกมองข้างนะคะตัวนี้เป็นสีโครเมียมนะคะมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะคะไฮลักซ์ สองจุดแปด นะคะมือจับค่ะเป็นสีโครเมียมนะคะอ่ามาดูในส่วนของคอกค่ะพี่เมาส์คอกเป็นแบบไหนคะ
คอกครับ คอกให้มาแล้วครับตัวนี้เป็นคอกไว้บรรทุกนะครับหรือว่าจะวิ่งล่องเอ่อส่งพืชผลทางการเกษตรนะครับ
อ่า
วิ่งส่งของข้ามจังหวัดได้เลยสบายนะครับ
ติดมาให้เรียบร้อยพร้อมลงเล่มนะพี่เมาส์เนาะ
พร้อมลงเล่มแจ้งลงเล่มที่ขนส่งให้เรียบร้อยถูกต้องตามกฎหมาย
โอเคใบวิศวงวิศวะเราทำให้เรียบร้อยในส่วนของแหนบค่ะพี่เมาส์
ทุกประการ ครับแหนบโช้คอันนี้นะครับรองรับน้ำหนัก สี่ถึงห้า ตันได้สบายๆนะครับตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าเพลาลอยนะครับ
เพลาลอยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคจัดเต็มจัดหนัก
ใช่ครับเป็นแหนบสิบแปดมิลนะครับ
นะคะ อ่าโอเคไปเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของเอ่อข้างในกันต่อนะคะ
อ่า
ข้างในตัวนี้ก็จะเป็นระบบของเขาจะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดแล้วเนาะพี่เมาส์เนาะนะคะ
ครับผม
เป็นกระจกไฟฟ้านะคะออโต้หนึ่งบานล็อกปลดล็อกอันนี้ปรับพับกระจกก็เป็นไฟฟ้าทั้งหมดเรียบร้อยนะคะ
ถูกต้องครับกระจกมองข้างเราก็ปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นแอร์แบ็กสามใบเบาะที่สำคัญครับคุณกุ้ง
ใช่ ค่ะ
ตัวนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้เบาะหนังผมจะแถมเป็นเบาะหนังให้ไปเลยนะครับ
เฉพาะลูกค้าจะดูจาก YouTube นะ
อ่าเฉพาะลูกค้าดูจาก YouTube ผมจะแถมเบาะหนังให้ไปเลยนะครับแถมฟรีเลยครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนเบาะหนังให้เลยนะครับอ่าส่วน
โอเค ถ้าลูกค้าดูมาจาก YouTube บอกว่าผมดูจาก
เดี๋ยวเราเปลี่ยนไว้ให้รอเลยนะครับ
พี่เมาส์อ๋อเปลี่ยนรอเลย
อ่าเราเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนไว้ให้รอเลยนะครับ
โอเคจัดไปเลยค่ะ
อ่าตัวนี้เป็นห้า speed นะครับระบบเอ่อ power เขามีทั้งโหมดประหยัดและก็โหมด power mode นะครับ eco mode power mode นะครับสามารถกดเลือกได้นะครับ
อืม จ้ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะวิ่งทางไกลหรือวิ่งน้ำหนักเยอะน้ำหนักไม่เยอะนะครับก็กดเลือกโหมดประหยัดหรือว่าต้องการพลังได้เลยนะครับ
ค่ะวิทยุก็เป็นวิทยุ
อ่า
ซี ดี เอ็ม พี สาม หน้าจอทัชสกรีนแล้วเนาะพี่เมาเนาะ
ครับผมถูกต้องครับ
มี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้เรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของพวงมาลัยก็พวงมาลัย power ค่ะพี่เมา
ครับ
สี่ก้านนะหนึ่ง สอง สาม สี่ก้านจับถนัดกระชับมือเนาะใช้งานสะดวกคล่องแคล่วโอเค
ครับผม เดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับว่าจะได้อะไรฟรีบ้างนะครับเอ่อใช้คำว่าเราให้ดีกว่าเราแถมดีกว่านะครับ
ลงที่หน้ารถ ค่ะ อ่าอ่า
อ่ะเดี๋ยวเรามาเล่าเอ่อมาแจ้งลูกค้าดีกว่าว่าลูกค้าได้อะไรบ้าง
ค่ะ
เราจะให้เราจะฟรีอะไรบ้างนะครับอ่ะเริ่มจากหนึ่งเลยครับคุณกุ้ง
ค่ะ หนึ่งนะคะของเราก็คือจองวันนี้ค่ะพี่เมาส์จองเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ
ยื่นเอกสารจัดได้เลยอ่ะสองมา
ลูกค้ามีเครดิตนะคะรับดอกเบี้ยพิเศษไปเลยค่ะ
อ่ะ อ่าใช่ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่สองจุดเท่าไหร่ครับ
สามจุด
ตอนที่สามอ๋อสามจุดเจ็ดห้า
ใช่กระบะค่ะพี่เมาส์ถ้าถ้าเป็นเก๋งถ้าเป็นเก๋งถ้าเป็นเก๋งถึงจะได้
เอากระบะสามจุดเจ็ดห้านะครับ อ่าใช่ใช่ครับอ่า
ค่ะแล้วก็ก่อนออกรถนะคะเราก็เปลี่ยนถ่ายพวกน้ำมันเครื่องให้
ฟรีน้ำมันเครื่องครับน้ำมันเครื่องแล้วก็
ค่ะ บริการฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มๆค่ะพี่เมาส์ค่ะ
ฟรีหนึ่งปีนะครับ เอ่อบริการฉุกเฉินเนี่ยในกรณีที่ว่ารถเราไปหมดน้ำมันหรือว่าเกิดอุบัติเหตุเอ่อเช่นแบบว่า
ต้องการลาก
ยางรั่วหรือรถขับเคลื่อนไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
จะมีรถสไลด์ไป ดูแลท่านนะครับ
ใช่
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเป็นระยะเวลาหนึ่งปี
หนึ่งปี
นะครับฟรีภาษีพรบนะครับภาษีพรบเราให้ฟรีนะครับวันรับรถเลยนะครับฟรีจัดโอนไปเลย
ค่ะ ฟรีจัดโอนนะคะ
อ่านะครับเนี่ยคุ้มมากๆครับฟรีเยอะมากเลยครับให้ทวนให้ให้ผมทวนนี่ก็จำไม่หมดแล้วนะว่าอะไรพูดอะไรไปเออ
ฟรีเยอะจริงๆถือ ถือว่าคุ้มที่สุดค่ะพี่เมาส์
ให้อะไรไปแล้ว ใช่ครับ
เพราะว่าราคาถูกไม่พอได้ที่ว่าของแต่งเต็ม
ใช่
แหนบเพลา
ครับ
อีกหลายอย่างที่เราแถมให้นะคะแถมฟรีค่าจัดค่าโอนอีก
ไหน ถูกต้องครับ
นะคะท่านใดที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถคอกรถบรรทุกนะคะสามารถมาชมรถของเราได้ที่รามอินทรากมเจ็ดหรือว่าอีกสาขาหนึ่งเราอยู่ที่
ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับถนนเส้นนิมิตใหม่ซอยก่อนถึงซอยหกสิบหกนะครับ
ค่ะ ตรงนั้นจะจอดกระบะ
กระบะล้วนเลยครับถ้าเลือกที่นี่ไม่จุใจนะครับไปที่ลำลูกกาได้เลยครับมีให้เลือกมากกว่าสิบกว่าคันนะครับอ่ะ
แบบนี้เลย ใช่หรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะพี่มังก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สอง สาม หก สาม หก สาม หก นะคะหรือว่าจะเป็นเพจ Facebook ค่ะ TikTok YouTube
YouTube
ค่ะเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้
อ่าช่องทางการติดต่อของเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้นะคะด้านล่างตามด้านล่างนี้เลยนะคะ
นะครับผม
ก่อนจากกันไปพี่เมาส์ก็พวกเรานะคะขอฝากลูกค้านะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปของพวกเราเนาะว่าเราจะพามาชมรถกระบะตัวไหนอีกอาจจะเป็นตู้ทึบคอกหรือว่าเป็นหัวเดียวเปล่าๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ถูกต้องครับต้องการแบบไหนเราใส่ให้ได้เลยนะครับหรือไม่ต้องการข้อไม่ต้องการตู้ต้องการแค่ตัวรถเราก็ทำให้ได้ครับผม
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
ต้องการแบบไหนถ้าอยากได้แบบอะไรต่อสอบถามเราได้ครับ
ได้
ครับ
จัดทุกคันดันทุกเคส
ถูกต้อง
<laughs> สำหรับวันนี้เราสองสองคนขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ